สวัสดีบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง สดชื่นลมเย็นๆพี่น้อง ตะเวนกำลังตก ถ้าหน้าหอนในตะเวนนานลงพี่น้องเอ้ย หน้าหอนตะเวนนานลง รับลมก่อนพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องไปเบิ้ง ช้าง นาวานเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งพี่น้องช้างนาวานเฮ็ดเฮือน ทีมงานนี่แหละพี่น้อง ทีมงานเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เสา12ต้นพี่น้องเอ้ย ช้างนาวาน เฮ็ดให้ ญาติกันนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งช้างนาวานเขาเฮ็ดเฮือน พุ่นละ ทางดำหมดแล้วพี่น้อง ทางดำหมด เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดี๋ยวย่างลิ้นชมไปนำบรรยากาศไปนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่16พี่น้องเอ้ย มื้อเลขออก พันเด็กอะหมานพี่น้องเนาะ เลขหมานคือพี่น้องไป ประมาณก็งวดต่อไปพี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่น้องเบิ่ง ลมเย็นๆพี่น้อง ตีนบ้านก็เป็นจังซี่พี่น้อง ตีนบ้านก็ได้ยินเสียงแปลกๆนี่ เสียงต่างๆนี่ ทางตะเวนตกก็ เส้นทาง อีกพี่น้อง รถสัญจรตลอดเวลาพี่น้องเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้อง เพราะว่าอำนาจมุกดาหารเนี่ยพี่น้อง ฝั่งนี้จะไปมุกดาหารพี่น้อง ฝั่งนี้จะไปอำนาจเจริญพี่น้อง เส้นทาง แต่ว่าเฮาติดมุกดาหารพี่น้องเอ้ย บ้าน กุดขอแก้นอำเภอเลือง ติด ใกล้กับมุกดาหารนะพี่น้องเยื้องกับมุกดาหารพี่น้อง ไป ประมาณ6 กิโลก็เป็นเขตมุกดาหาร พาพี่น้องย่างชมบรรยากาศครับ ก็สิพาพี่น้องไปชมช้างนาวานเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเขาเฮ็ด เอาหน้าที่ถ่ายอย่างเดียวพี่น้อง ไปเบิ่งช้างนาวานเฮ็ด เฮือนพี่น้องเขา เฮ็ดจังเด้อ รับรองว่าบ่มีผิดหวังพี่น้องเฮ็ด ช้างนาวานรับแต่งาน มีหางแม่ไม้สาวโสดไปเสร็จแล้วพี่น้อง หัวหน้าช้างเขาบอกว่าพี่น้องไปเบิ่ง
เริ่มแรงจะเข้าต้องให้แรง
สวัสดีพี่น้อง <laughs> คลิปนี้พามาเบิ้งสางนาวานเฮ็ดเฮือนพี่น้อง
หัวหน้างานในเสื้อเหลือง
หัวหน้างานเสื้อเหลืองนะ
ได้หาเขาให้กินสามครับก็พอ
สางนาวาน
ครับ รับตั้งแต่สาวสาวแม่หางรับ
สาวแม่ไม้พี่น้องรับงานเฮือนต่อเติมกอกเก๊กๆเข้าสามขาพี่น้องเลย อยู่กินนำเลยพี่น้อง อยู่กินนำเลย
ว่าเดี๋ยว
สร้างนาวานพี่น้องเลยเบิ่งเอา เบิ่งโคสร้างเอาพี่น้องเลยนั่นละ สร้างนาวานเฮ็ด เสาเก้าต้นมาเหรอมา12ต้นมาเหรอ12ต้นมาเหรอเออ12ต้น
ไปรับงานน้อยแล้วสิดุน
12ต้น เดี๋ยวเบิ่งนั่นละเดี๋ยวเบิ่งทางหลังก่อน ด้านหลังก็จะเป็นวิวพี่น้องวิวสวยงาม สวนมะทั่ว เนาะนั่นแหละ เบิ่งเอาพี่น้อง พอจังอยู่บ่ทางนาวานเนี่ย แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาเอา เบิ่งเอาแล้วพิจารณาเอาแล้วก็ พอหากินสามคาบได้อยู่บ่ ใส่ไปหยังก็ไปได้พี่น้องเด้ วัดได้เห็นเหือนได้พี่น้องเด้ใส่ปลูก หยัง ใส่เลี้ยงมกเลี้ยงหมาก็ได้พี่น้องถ้าพวกน้องมีหมา <laughs> งานเบา ขอให้เป็นงานคนพูดสาวสาวแม่ไม้แม่หางพี่น้องเอ้ยสาวโสด
มา
นั่นแหละเบิ่งเอาพี่น้อง
เดี๋ยวแวะขึ้นมาเลย
เอาเลยเอามาให้
พิจารณาเอาพี่น้องเบิ่งเอาเนี่ยจักหน้อยก็กินข้าวเถียงก็สิท้ายตอนกินถ้าเบิ่งนำ สางนาวานเขากินข้าวยังได้อถ้าเบิ่งตอนกินนำ
ขึ้นไปถึงไหม มันตั้ง
เขาพิจารณากันอยู่เดี๋ยวนี้นะ พี่น้องนะ อันนี้ไส้พี่น้องอันนี้อันยังกวักบ่ฮะ กวักเล่น อักอักบ่โอ้อัก อักเออพี่น้องเอื้นอัก มาพี่น้องเอื้นหยังนี่ คอมเมนต์มา ถ้าพอใจก็พอจ้างก็ เรียกใส่ได้พี่น้องสางนาวานยังวะกับเขาสามครับ
เจ้าฟาดสองส้นเลย
เอานะ
จับสองส้น
เดี๋ยวแต่ที่เฮ็ดไปพี่น้องสางนาวานเฮ็ด ส่งให้กันผมพี่น้องเบิ่งเอาเออ <laughs> สางนาวานนะพี่น้องเนาะนี่เทซ่าได้พี่น้อง โอ้
นู่นนั่นก็แยกเขาบอกเลย
เออ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งด้านหน้าพี่น้อง สางนาวานสิได้มุงหลังกะสีแล้วนี่ สวงได้แหละ บ่มื้ออื่นกับมื้อนี้แหละ เดี๋ยวพาเบิ่งด้านหน้าก่อน คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศกัน เฮ็ดคลิปก่อนพี่น้อง สมสางนาวานเฮ็ดเฮือนพี่น้อง ก็เป็นสีโอ๊กพี่น้อง ไม้ฟ้าก็เป็นสีโมกสีไม้มะขามพี่น้อง เสา12ต้นพี่น้อง ขึ้นโครง เป็นโครงสร้าง ขึ้นโครงสร้างเสา12ต้นพี่น้องเลย แต่ว่าทางหน้าก็สิต่อมาอีก2เสาทางหลังจะเป็นครัว อันนี้เป็นโซนห้องนอนพี่น้องโซนห้องนอน ครัวท่านได้เห็ดพี่น้องเลย นั่นแหละ บรรยากาศ เอาไว้เจอกันตอนพุ่นแล้วพี่น้อง เก่งหนู เก่งหนูเสิร์ฟผักเรียบร้อยพี่น้องเหลือแต่ซีม โอ้ หอมๆเลย เดี๋ยวซีมให้พี่น้องมาก่อน อันนี้เป็นเซฟซีมพี่น้อง โอ้พอดีป่ะเนี่ยพอดี
นี่ยังวะ
พอดีพอดีป่ะเนี่ย
ท่านจะว่ามันอะไรแม่นบ่มันจ้าง
พอดี น้อง แซ่บๆซีมเรียบร้อยพี่น้องนัว เดือดเลย สเกลเลยมา สดใสสดใส
หอมนี่บ่คุณแม่
หอม
บ่ข้ามหอมนะหอมบ่คิดว่า
กินหอมอยู่พี่น้อง พี่น้องกินข้าวเถียง กินยังนะ เห็นเก่งหนูป่ะ
แกงหนูแกงหนูหัวหนู
เก่งหนู อย่างนี้รับยังนะ
รับหมู
รับหมู เกี๊ยว
บ่ให้เห็นหัวหน้าเลยเนาะหัวหน้างานนะ
เห็นอยู่นี่ เห็นอยู่กันแล้วนี่ กำลังสดนี่เห็นอยู่นี่ กินได้บ้านนี่
บอกตัวแน่ครับตัวเบิ้งกับบอกกันแม่มา
ตัวเบิ้งอยู่แล้วตัวนะ
แล้วขั้นมันเบิ้งก็ให้มันมา ส่งเงินมาเติมน้ำมันรถเก่งแน่วะอย่าให้รถเก่งเติมเท่านั้นน้ำมันกวดไหล เพื่อ
มามามา มากินข้าวเลย มาเก่งหนูได้นี่
หนูเพิ่นแล้วใส่บวง
ว่าเอาได้ไป
เสียบมันหอนๆสดข้าวพักนะ
หนังเลย
ให้จกแม่เขา
ยกรถ เสียบๆพี่น้องคลิปนี้
บริเวณนาซอยค่อย
หนังตัวบ้ากินมึงนะตายฮะน่ะ
บ่ยากตำบักทั่วเห็นเนาะเพิ่นก็ได้เพิ่นว่าไปปลูกไปวัด
ตายเพิ่นนะ
ปลูกไปวัดนี่แหละเอาพวกเขาเราบ่กินซ้ำเขาบ่กล้าเก็บซ้ำ
ปลูกไปวัดอย่างเดียวบักทั่วเพิ่นน่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นั่นแหละไปแล้ว
ไปจักโล
เปิดตู้ที่แรกก็ต้องไปก่อนนั่นบ่
เออ ตัวตู้ที่แรกว่ะ
แกงหนูแกงผักเลยบ้า
แซ่บๆคลิปนี่
แกงผักใส่หนู
ผักหลายเด้พี่น้องพวกผักเด้
เออ
ผักสวนครัว เอาเน้นผักเนาะ
เน้น
ผัก
มีวิตามินนะ
แซ่บๆ อย่าเผาอิ่มเลย ซอยยางอยู่
ยางหนัง
ยางหมูนี่นะ ยาง
หมุนเลยหมุนเลยอย่าหิม
เออเกี่ยมม้วนเลยม้วนเลยม้วนเลยเออ ยัดเข้าไปเลยบ้านเนี่ยเออ
ของแท้เลยนะของแท้
นี่ ของแท้แล้วเนาะโอ้ย อะหยังสองหัวหยัง
จ้านะ
ซาซานะบ่เดินเนี่ย
เออหาบนจังหวะบนอย่าหิมนะ
แกงหนูซ่า
โอ้ย
มันดีนะ
เป็นจังได๋เนาะบ้านนี่เนาะสิบ่เมาผู้ใดสดน้ำละก้อนหมู่นี่
เอาแล้ว
ค่อยผลสดก้อนหมู่ เอาไว้เจอกันกับบรรยากาศหน้าพี่น้อง
เบิ่งแล้วทางเทิงเบิ่งไทยให้รวบรวมดีกว่า
เอารวบรวมมาพี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เหลือสักครอบพี่น้อง พลาดแล้วพี่น้องพลาดแล้ว สร้างนาวาน โอเค